วัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแบบบ้านๆเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ชมหนุ่มเสกคนใต้นิ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ก้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นิครับ ก็คลิปนี้ครับ ผมพาเพื่อนๆมาเดินหา ต้นใบด่างครับแต่ว่าไม่ใช่บอนสีนะครับ เปลี่ยนต้นขี้ไก่ย่านใบด่าง ที่เป็นสมุนไพรตั้งยานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินแรกครับว่าต้นขี้ไก่ย่านใบด่างเป็นพันไหนนะครับ ก็มาเดินหากันเลยครับเดินหากันก่อน นี่นะครับพบแล้วครับ ต้นขี้ไก่ย่านใบด่างนะครับ ที่เป็นสมุนไพรนะครับ ก็ขึ้นอยู่เต็มแล้วครับ ขึ้นอยู่เต็มนี่ครับต้นขี้ไก่ย่านใบด่าง ที่ผมพาเพื่อนๆเล่นะครับ ก็ ก็เขาว่านะครับ กับจัดยากครับกับจัดยาก แต่ก็มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยในการยับยั้งนะครับ พืชที่เป็นเม็ดนะครับ ประเภทพวกต้นกกนะครับ เจอต้นขี้ไก่ย่านใบด่างนี่แล้วนะครับ เม็ดจะไม่งอกนะครับเม็ดจะไม่งอก นี่ครับเพื่อนๆเล่นะครับว่า มีอยู่เต็มนะครับ นี่ไก่ย่านใบด่างนะครับ ก็จะขึ้นแถวริมคลองนะครับ แถวป่านะครับ หัวหลายๆคนก็คงเคยเห็นนะครับ ทีนี้ก็เป็นสมุนไพรนะครับ สมุนไพร ที่เขาเรียกกันว่าเป็นต้นขี้ไก่ย่านใบด่างนะครับ เนี่ยครับ ครับก็ต้นขี้ไก่นะครับก็มีสองแบบนะครับก็ขี้ไก่เขาเรียกขี้ไก่ย่านเหมือนกันนะครับแต่เป็นต้นนะครับ แต่ว่าที่ผมพาแล้ววันนี้ที่เรียกว่าขี้ไก่ย่านนะครับก็เป็นยานแบบนี้แหละครับเป็นเท้าเป็นยานแบบนี้แหละครับ นี่แหละขึ้นตามต้นไม้นะครับ จุดใบกะคากับตำลึงนะครับ วันนี้จะเป็น ลายๆนะครับเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ยครับ จะเลื่อยขึ้นไปเพื่อแล้วครับเลื่อยขึ้นไปเรื่อยแล้วครับตามต้นไม้นะครับ เดี๋ยวแลบรรยากาศ ริมคลองกันสักทีนะครับ ว่าธรรมชาติของบ้านๆนะครับคนบ้านๆธรรมชาตินะครับ ก็มันเป็นความสบายใจ อีกอย่างนะครับ ก็ยืนใต้ยืนหน้า สมุนไพรเพื่อนๆแล้วก็ลมโชยมาเย็นๆนะครับ ครับใบขี้ไก่ย่านนะครับ ก็เป็นสมุนไพรนะครับ ก็เป็นสมุนไพร ที่ใช้ท่าภายนอก ก็ใช้ใบแล้วครับเพื่อนๆครับใช้ใบมาตำพอกแผลแล้วครับ ก็ใช้ได้แล้วตั้งแผลสดตั้งแผลเปื่อยนะครับแผลเป็นหนอง แล้วก็ยังช่วยสมานแผล รักษาแผลหายเร็วลาวนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะตำพอก แก้อาการบวม หรือว่าฟกช้ำก็ได้นะครับนี่ครับขึ้นตามต้นพร้าว ก็ขึ้นไปแล้วครับเป็นเท้าจะเลื่อยไป เพื่อเลยครับเลื่อยขึ้นต้นโน้นต้นนี้นะครับแต่ว่านั่นนะครับจะไปแย่ง อาหาร ของต้นไม้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นเยอะนะครับ ก็ที่ก็ว่ากำจัดยาก กำจัดยากจริงๆนะครับ แต่ว่าก็มีประโยชน์ในการที่ว่า หญ้าไม่หญ้าไม่เกิดขึ้นนะครับหญ้าไม่ก่อขึ้น ก็พวกกกพวกอะไรจะขึ้นยากเพราะว่า ใบไก่ย่านนะครับ ก็ไปที่เรียกว่า ไปทำลาย เม็ดครับง่ายขึ้น ก็ขึ้นเต็มแล้วครับก็นอกจากว่า แก้การบวมเร็วนะครับรักษาแผลเร็ว ก็ตำรักษาการเจ็บตาตาบวมตาอักเสบได้ครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะมาเอาใช้ในการรักษาโรคผิวหนังนะครับพวกก้าเกลื่อน น้ำกระต้าโรคพิษ ก็ได้แล้วครับเอามาตำครับเอามาขย้ำโกนนะครับก่อนจ่าย ก็ใบนะครับ ก็ยังใช้ในการแก้พิษ รอยการเจ็บปวด แก้พวกที่ว่าพิษงูกับพิษแมงป่องได้หลาวครับ นี่แหละครับขึ้นเต็มแล้วครับก็มันก็เล่สวยนะครับแต่ว่ามันหลอกครับมันหลอก ก็เต็มในเม็ดเลยครับนี่เลขข้อแตกต่างนะครับนี่ใบขี้ไก่ นี่ใบขี้ไก่ย่าน นะครับใบขี้ไก่ ต้นขี้ไก่นะครับ ก็จะเป็นใบสีเขียวนะครับขี้ไก่ย่านจะเป็นไล่ๆครับ นี่นะครับใบขี้ไก่จะเป็นสีเขียวๆ ขี้ไก่ย่านจะไล่ๆ ก็บางตำราว่าเอามาต้มนะครับแก้โรคตับได้แต่ว่า ผมน้ำเสก ไม่ได้แนะนำนะครับการที่ว่ามาต้มกินนะครับ แกยากจะว่าผ้า ให้มันเป็นได้รู้ว่า ใบขี้ไก่ย่านนะครับ ก็เป็นสมุนไพร การท่าไผ่นอกนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ หนุ่มเสก ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเดินหามาเดินเล่ต้นใบด่าง ต้นที่ไก่ย่านใบด่าง มาเล่นเรื่องสมุนไพรนะครับ มาบอกเราเก้าสิบกัน ให้เป็นวิทยาทานนะครับว่า สมุนไพร มีทั่วไปแล้วครับ แค่ว่าเราไม่รู้จักตอนนั้นเองนะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับ หนุ่มเสกกับ เดินหาต้นขี้ไก่ย่านใบด่าง มาเลี้ยงเรื่องสรรพคุณ ให้เพื่อนๆได้รู้กันครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมหนุ่มเสกคนใต้นิด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมจนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ